รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม นะคุณศุภมาสอิสระภักดีวันนี้ไปตรวจเยี่ยมการทำงานของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่าสกสวฮะ เดี๋ยววันนี้ไปติดตามอันนี้เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่มีภารกิจสำคัญนะฮะ สนับสนุนส่งเสริมขับเคลื่อนระบบการวิจัยและนวัตกรรมของประเทศด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์และสหวิทยาการฮะ อันนี้ไปพร้อมกับทีมงานนะครับ มี คุณสุชาดาแทนทรัพย์เลขานุการรัฐมนตรีไปด้วย นะฮะส่วนงานใหญ่ของอวฮะ นะ อดีตสสกรณิตงามสุคนรัตนาประธานคณะทำงานนะเชิญชวนเที่ยวงานอวแฟร์ 22 ถึง 28 กรกฎาคมนี้นะฮะ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ มหกรรมของดีมีทุกอย่างสำหรับทุกคนทุกเพศทุกวัย แล้วก็ได้ลุ้นโชคด้วยทุกวัน
ค่ะ
นะมีทั้ง การบรรยายพิเศษเรื่องต่างๆมีสตาร์ทอัพมา มีเทคโนโลยีหลากหลายแขนงฮะ อวกาศ AI หุ่นยนต์ นะจะมาเรียนรู้ก็มีความรู้ให้จะมาหาโอกาสการทำงานก็มีนะ
ค่ะ
อันนี้งานใหญ่ของทางกระทรวงอว
อืม
ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะ 22 ถึง 28 กรกฎาคม
ก็แวะไปได้นะคะ